นะครับวันที่สิบเอ็ดนี้สนามกีฬาชนโคบันบอโลนะครับนะจังหวัดนครศรีธรรมราชครับโคเอกไปเททุดกับระว่างลังซาเส้นสามารถหรือว่าไอติงครับไอติงวันจนาเดชนามบานหลายไงสไตล์เลี่ยมดีมีหัวจิตหัวใจนะครับประเภทต้นดื้อเหนียวเก่งแรงครับหลักกุ้มหลักแย่ครับจอประเภทกวัดเลียวมัดโต้ครับป่าวัวป่าตัวดีเป็นมวยครับเดินก้มเดินอัดยัดมัดประเภทขี้มือกับเครื่องครับส่วนเรามาพบกับโกจนกันบ้างนะครับโดดเหลี่ยมแปดยอดนำใจครับตัวนี้ล่าสุดจนาตีสนามบอโลสไตล์เดินอัดมัดจุกนะครับนะเดินตื้อเข้ากลุ่มเข้าไปเรื่อยๆครับจนล็อกคอต่อกลางนะครับหลักคุ้มหลักแย่หลักเบงใบเบิ้ลดีด้วยๆนะครับเดินดีครับเข้าออกนอกในป่าวัวป่าตัวดีนะครับนะเดินอัดมัดกอดมัดตึงเนื้อตึงตัวนะครับนะประเภทกุ้ยมือกับเกลืองครับอย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ทางซ่องควายข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ตัวจะก้องหัวทางซ่องควายด้วยใครมีข้อมูลไหนมีความคิดเห็นกันอย่างไรลองเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่อยากดูว่าจนปัดกว้าไปหน้าโปกควายจองปีเบาคนจอบบัวได้เลยครับ